อาหารอันอุดมสมบูรณ์กำลังรอพวกเราอยู่ กวางกาละจึงได้พาบริวารของตนออกหาอาหารกิน และในขณะนั้นมีชาวบ้านที่ออกล่าสัตว์ผ่านมาเห็นเข้าโดยบังเอิญ ชาวบ้านเห็นว่าฝูงกวางกำลังเล็มหญ้าอย่างไม่ระวังตัว จึงยิงลูกธนูเข้าใส่ กวางที่โชคร้ายถูกลูกธนูปักเข้าที่ร่างกายทำให้ร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดและตกใจ โอ๊ย โอ๊ย เมื่อบรรดาฝูงกวางได้ยินเสียงร้องของเพื่อนกวางต่างก็พากันตกใจวิ่งหนีเข้าไปในป่า เมื่อฝูงกวางวิ่งหนีเข้ามาในป่าได้ไกลแล้ว หยุด หยุดพวกเจ้าหยุดได้แล้ว พวกมนุษย์น่ะมันไม่ตามมาแล้วล่ะ กวางการะจึงให้บริวารหยุดวิ่ง เมื่อบริวารทักท้วงแทนที่กวางการะจะรับฟังกลับไม่พอใจแล้วพูดเหน็บแนมใส่ เห็นไหมหัวหน้าพวกข้าบอกแล้วอย่าเพิ่งออกไป โธ่มันเป็นเรื่องบังเอิญน่ะ ต่อไปข้าจะพาพวกเจ้าไปหากินในเวลาอื่น พวกมนุษย์น่ะมันคงตามหาไม่เจอหรอก กวางการะยังอวดดีอยู่ ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอนของพญากวางทำให้บริวารทั้ง500ตัวนั้นถูกพวกมนุษย์ฆ่าตายจนหมด ในขณะที่บริวารถูกยิงตายบริเวณทุ่งหญ้านั้น กวางการะก็อาศัยความชุลมุนวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า ในที่สุดก็เหลือรอดมาเพียงตัวเดียว ส่วนทางด้านกวางลักษณะนั้นก็ตั้งตนอยู่ในโอวาทของพญากวาง ถึงแม้ว่าบริวารจะอ้อนวอนให้พาไปกินหญ้าในเวลากลางวันก็ตาม แต่กวางลักษณะคำนึงถึงความปลอดภัยจึงรอจนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงคืน พอถึงเวลาเที่ยงคืน กวางลักษณะจึงพาบริวารออกไปหาอาหารกิน ขากลับถ้าผ่านทุ่งนาของพวกชาวบ้านก็จะเลี่ยงไปทางอื่น กวางลักษณะรอจนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงคืน ถึงอดอยากบ้างก็สู้ทน ระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ส่วนเวลาอื่นก็จะอยู่กันตามเชิงเขา เมื่อฤดูข้าวกล้าผ่านพ้นไป ภัยจากพวกมนุษย์ก็ลดลง พวกเราเป็นอย่างไรกันบ้าง พวกเราปลอดภัยกันทุกตัวดีครับหัวหน้า ดี งั้นเดี๋ยวเราไปหาพญากวางกันเถอะ กวางลักษณะจึงพาบริวารของตนกลับมาหาพญากวาง โดยไม่มีตัวใดได้รับอันตรายจากพวกมนุษย์เลย ในขณะที่กวางลักษณะเดินนำบริวารทั้ง500ตัวมาอย่างสง่างามนั้น พญากวางจึงนึกแปลกใจว่าทำไมกวางกาละยังไม่กลับมา ในที่สุดกวางกาละก็กลับมาเพียงลำพังตัวเดียว เพราะบริวารถูกพวกมนุษย์ฆ่าตายจนหมด ท่านพี่ นั่นกาละลูกเรากลับมาแล้ว พญากวางเห็นลูกกวางทั้งสองกลับมาในสภาพที่ต่างกัน จึงกล่าวกับแม่กวางว่า กวางลักษณะเป็นกวางที่มีศีลประพฤติดีจึงสามารถปกครองบริวารไว้ได้ ส่วนกวางการะนั้นตั้งตนอยู่ในความประมาททำให้บริวารได้รับอันตรายถึงชีวิต ต่อมาพญากวางจึงยกตำแหน่งหัวหน้าฝูงให้กับกวางลักษณะปกครองแทนสืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บุคคลควรหมั่นฝึกตนให้อยู่ในศีลธรรมเสียก่อน จึงจะสามารถสั่งสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามได้ และหมู่คณะจะเจริญรุ่งเรืองได้นั้น ผู้นำต้องมีศีล ประพฤติดี มีปฏิสันถาร สวัสดีค่ะ